มาแล้ว นอนดีๆอ่ะลูก ฮะ นอนดีๆสิ ฮะ โอ้มองหน้าหาว่าแม่ยุ่งอีกแล้วเหรอ อ่ะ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 ไม่ได้ยุ่งแล้วลูก ดูมันดูความซนของมัน นี่ดูความซนของมัน เดี๋ยวต่อไปเข้าไม่ได้แล้วแม่จะเอาออกไปเก็บแล้วเนี่ย พอเข้าไปนอนไม่ได้แล้วต่อไปเนี่ยตัวมันยาวเกินแล้ว รู้ไหม ไม่ต้องมาลุกขึ้นมาพุ่งใส่แม่นะ นะ อย่าอย่าถอยก่อนถอยก่อนเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วท่านผู้ชม เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้ยเป็นไงประตูพังไหม เป็นไงงงไปเลยสิชนประตูเจ็บไหมล่ะ มึนไหมอ่ะหัว เอาอีกเอาอีกเอาอีก ฟรีไปเอาโดเรมอนตอนนั้นลงมาแล้วที่เป็นยางๆอ่ะ
แย่
พาเพลิน มันไม่อยู่แล้วแม่เอาไปซ่อนแล้ว <laughs> ไม่กลัวอะไร
ไม่เจ๋งเลย
กลัวตัวเป็นเสาอากาศอะกลัวตัวที่เป็นวิทยุอะ
บางทีมันมันโดนแล้วมันกระดิกเลย
ใช่ใช่
กลัวกลัว
สิไปลุกมันใหม่ดิโดเรมอนอะมันขยับได้นะเออมันสู้นะเว้ย ฮะ
ไม่ได้อะ
อย่านะอย่านะ
เอา
อย่านะ
เอาไงดีใครดีวะเอาใครดีวะ ใครดีวะ
ใครล่ะก็แม่มาทางเนี้ย โอ้ย ไปแท้หูวัวไปใส่ร้ายเขา อ้าวอ้าวอ้าว ไปเลยจะแท้หูวัวก็ไปเลยเออขึ้นไปนอนบนกับพี่แพนด้านู่น
เออไปไปแทะ
เออ โต๊ะทำงานแม่โอเหมือนร้านขายของตลาดนัดไหม เวลาจะทำงานเสร็จทีแม่โอก็ปิดร้านเอาตะแกรงปิดไว้ <laughs> เวลาทำงานทีก็เปิดร้านขึ้น โฉมมันต้องขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยแม่โอเนี่ย ตัวไม่น้อยแล้วนะพาเพลินนะตัวไม่น้อยแล้วนะ ไม่น้อยแล้วนะเนี่ยแม่ว่าสิบโลกว่าแล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหม
สิบโลกว่าแล้วนะนะ
เห็นไหม
นู่นป้าเขาอยากโดนกัดไปหาป้าสิ เอาไปปีนไปปีนไป
มาไม่มา
ป้ามันเล่นแรงแรงมันเยอะขนาดลุงเล็กตัวใหญ่ๆลุงเล็กยังบอกเลยโอ้โหเขาเข้ามาเล่นตอนแม่โอ๋ไม่อยู่ไง เขายังบอกเลยว่าโอ้โหแรงพาเพลินเยอะมาก
เอาให้
สะอึกอีกแล้ว ไอ้ ไอ้
จอยจอย
ใจ
จอยเนี่ย
ใจสะอึกอ่ะ เอ้ย
จอยเนี่ย จอยนี่มา
ไปเล่นกับตานู่น เออเออเออสวยสวยโดน เลยนี่โอ้ยตอนนี้ขนมันนิ่มนิ่ม
อยู่ขัดอยู่นะผมนี่
อืมไปเลยไปเล่นกันตรงนี้เลยนะ
ไหลขึ้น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 
เล่นกันไปเลยแม่ดูหนังเกาหลีก่อน กระโดดใส่แม่นะ อย่านะแม่หน้าแหกแล้วเนี่ย อย่าใช่นะ อืม ยังยังยัง ยัง อืมอืมนอนอยู่ข้างบนไปเลย โอ้ย ไอ้ลูกหมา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  ถ้าหงายท้องลงมานะหงายท้องลงมานะแม่จะหัวเราะให้ดู เออเออแทะเข้าไปแทะเข้าไปโซฟาแม่ เออ พาเพลิน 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 นะ ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวหงายท้องลงมา เออไปนอนดีๆไปนอนดีๆ เออสงบได้แล้วพอได้แล้วพอได้แล้วนะ หยุดแล้วนะ นอนไปเลยนะ นอนเฝ้าร้านให้แม่ด้วย คือปีนขึ้นจากเมื่อกี้ที่อยู่บนโซฟาเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยกระโดดขึ้นมาบนนี้ละ
แล้วก็มานอนอยู่บนอกแม่
อ่ะ นี่นี่อย่า ก็กัดไป
มือแม่จะขัดมือแม่อีก
เออทำยังไงต้องคุมโปงแม่ต้องคุมโปงใช่ไหม ใช่ไหม แล้วดูตัวถ้าเกิดสมมติมันขวบหนึ่งสองขวบแล้วมันยังทำท่านี้อยู่ทำไงเนี่ย นั่นน่ะ เดี๋ยวพอเผลอนะเดี๋ยวพอเผลอนะ มันก็จะงัด งัดหน้าโอ เห็นไหมมันจะงัดหน้าโอ
ไงไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นยังท่านผู้ชมเห็นยัง
เนี่ย แกล้งแกล้งปล่อย
เนี่ย
เออ
ทำไม ทำไมเป็นหมาแบบนี้ นะ ถ้ามันเป็นอะไรกับแม่เนี่ยเป็นอะไรมากเปล่า ฮะ
เอามาเอามา
สังสังสังเกตสายตาสังเกตสายตานี่กัดไปเนี่ยหูวัวแกเนี่ย เดี๋ยวคือจะกัด เดี๋ยวมันกระโดดใส่
เล่นทีเผลอ
มันเล่นทีเผลอด้วยมันแรง ปล่อยดีกว่าไหมปล่อยให้ไหลลงไปเลย เอาได้แล้วไปนอนเถอะ นะ เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ เนี่ยเล่นไปสิเอาเนี่ย เออไม่ต้องปีนขึ้นมาแล้ว ดูดู พาเพลินสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะ แล้วไง แล้วไง สี่ทุ่มครึ่งแล้วไง
ไงขายทิ้ง
อ่ะ อืม ว่ากลัวกูมันฉกหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มองมองมอง
มันเร็วอ่ะ
มองมันมองมันแววตาฉ่ำเลยนะแววตานี่ฉ่ำเลย
มันต้องมาใกล้ๆด้วยนะ
แกล้ง
มันต้องมาใกล้ๆด้วยนะ เอามา แม่เคลี้ยงไปนะ แม่เคลี้ยงนะ
เร็วเลย
ไม่มีมารยาทอ่ะ
อืม
คือแบบคือ อ้าวอ้าว
อ่าอ่า
อ้าวอ้าวอย่าตบ
ทิ้งทิ้ง
อย่าอย่านี่นี่นี่ นี่ตัดไปตัดไปเนี่ย ตัดไปเลยนี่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  อ่ะอ่ะอย่าให้มันกระดุกกระดิกจับให้จับให้จับให้อ่ะจับให้จับให้พอนี้ทำอย่างหูหายใจไม่ออกแล้ว พาเพลินไม่ไปแล้ว พาเพลิน โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย เอาเอา
ตัวใหญ่ขึ้นก็หนักนะ
หนักก็สี่สิบกิโลแล้วเนี่ยโอ๊ยนั่นนั่น นี่นี่ พอหรือยัง เฮ้ย กัดดิสิ เคลี้ยงละเคลี้ยงโอ๊ยโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย โอ้ย อันนี้อันนี้นี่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 
อืมอืม
พาเพลิน
เลี้ยงไปเลย มันจะกัดอย่างนี้
ทำไง ไปเลย ไป เดี๋ยวดูมันโดดนะ
<laughs>
โดเรมอนหลอกอีก ถ้านั่นไงนั่นไง ไม่ต้องเตรียมยัง กลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมกัดกัดกัดที่นอนแม่กัดที่นอนแม่ กลัวไหมเออเออขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เซ็ตเซ็ต มันเป็นอะไรต้องให้มีไม้เรียวแต่เช้าเหรอ ฮะ ตื่นมาก็แบบ ละเลงขี้เลย ชักชักแค่นี้ชักกระเดวกระเดว เตรียมลงข้างล่างเลยไม่มีแล้ววันนี้ไม่แจกหนมเด็กดื้อ เด็กดื้อ เตรียมลงข้างล่างเลย หนมอะว่าจะไม่ให้กินหรือเปล่าไม่เอากัดเท้าอีกอดนะนั่งลงทำยังไงทำยังไงก่อน นั่งลง นั่งลงสวัสดีค่ะเอออ่ะนั่งลงรอรอรอแม่ก่อนรอเออเฮ้ยรอก่อนพาเพลินเป็นลิงเหรอเป็นลิงเหรออย่าไม่ให้กินนะ หยุด นั่นแหละ ใจเย็นๆนั่งลงรอเออเฮ้อ อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะดีๆเอออ่ะนั่งลงนั่งลงรอรอเออ อ่ะป่าเตรียมใส่ถอดชุด